สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่ที่บ่อไลฟ์สไตล์หนองจอกนะครับ มา นี่ครับบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนกระหน่ำเลยครับ เละ วันนี้เพื่อนๆก็ทยอยเข้ามาแล้วครับผม สภาพบรรยากาศ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าได้กี่ตัวนะครับวันนี้ โอเคครับ นี่ครับช่วงน้ำเช้าก็เหมือนเดิมครับ หัวสิบสี่ครับวันนี้ จี ที ยิกลัวสีเขียวเกตนะครับของนาเก้านะครับวันนี้ นี่มาลองกัน แล้วก็มีเนี่ยเขียวแท็กซี่ นะครับ ช่วงเก็บก็นี่ครับ จี ที ยิกลัววันนี้ก็สีนี้น่าจะดีนะครับสีนี้ นี่ จะลองสีนี้สีดำนะครับวันนี้ แล้วก็ มีพวกกระดีนะครับ พวกกระดีพวกอะไรเงี้ย ต้องเตรียมไว้ครับเผื่อกินกระดี มีพวกปลั๊กเล็ก นะครับปลั๊กใหญ่ผมเอาไว้อีกกล่องครับตอนนี้นี่ปลาไว้ก่อ โอเคครับผม อุ้ยลืมเลยเนี่ยขอตีละครั้ง <laughs> นี่ไงมันขึ้นตรงหน้านะครับเมื่อกี้เห็น มาตัวแรกนะครับ มาตัวแรก ตัวเดียวครับเนี่ย เนี่ย กระโดดครับกระโดด อยู่แถวนี้มีตัวอยู่ กลางๆครับ โอ้โหมินเลยนี่มา ตัวที่สอง อุ้ยอุ้ยโฉบล่างเลย อุ้ยมด มดกัด ผม แป๊บนึงมดโอ้โหมดเต็มเลย เดี๋ยวผมเก็บนะมดมดกัดมันปลา เก็บกัน มดกัด โอ้ย นะครับ มันมดกัดมัน อืม นี่ไง อยู่ข้างหัดเลย เอาแล้วมาเลยนะมาเลยเอาเอาตัวเอาตัวหายากอยู่เอาตัว นี่กินพริบเลยมันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวแล้วจะเปลี่ยนตัวแล้วเนี่ย กินลอยๆเลยเปล่าเนี่ยโอ้โห รหัส ครับผม อุ้ยโอ้ยตายแล้ว โอ้โห จะขึ้นแล้วติดหญ้าพันหญ้า
พออยู่ขอบตลิ่งตัวนึง
เออ แม่พันหญ้าพอดีเลยนะ พันหญ้าพอดีเลย ใหญ่ยังเอาอยู่ ตรงหน้าเนี่ย หน้าเสาเลยนะเอ แล้ว กระจกมันทิ้งนะ โทษนะครับนะเอานะ เอานี่เลยหน้านี่เลย นี่กันเล่นหนักไม่ได้หลุดอีกแล้ว เฮ้ย สวย กระดกกระดกนะหัวสิบกระดกกระดกฮะมัน กินกระดกวันนี้ ครับกระดกกระดกมาเลอะปึ๊ด หมิ่นเลยแต่ละตัว ขาดแล้วปลายาง <laughs> โอ้ยหมิ่นเลย โอ้ตายแล้วหลุดหลุดไปสองตัวละ หมิ่นด้วย โอ้เล่นเบาๆนะติดเดียวเอง เสียดายเลย กัดมินเลย หลุดไหมหมิ่นนะมันหมิ่นไง อืมหมิ่น ครับ ปลามันเยอะอยู่นะสองร้อยนี่ทำเช้า อืมอีกตัวไม่ได้ ให้หลุดนะหลายตัวแล้วนะ โอ้โหมันโดดดี ปลาฟิตมากเลย โอ้โหตายมาแล้ว มา นี่ ครับผมหลุดไปสองแล้วครับเลย กระดกนะกินกระดก มา ครับ ยิงยิงรัวสามนิ้วนะครับตัวนี้สีเขียวแท็กซี่มาลุยต่อ โอ้ยเกือบไปแล้ว เขาลองแล้วเรียบร้อยเลย นอนเฉยเลยตอนนี้ปลาไม่วิ่งเลย โอ้ย ขาดเลย โอ้โห ใกล้ๆเลยเนี่ย ขาดเลย โอ้โหตามมาใกล้เลยเอาไปกินละ <laughs> ขาดเลยครับสาย โอ้โห เบรกก็ไม่ได้แน่นนะเนี่ย หางหนอนกระดกไว้กินกระดกมัน โอ้โหใกล้ๆเลย ครับผม อะไร อะไรละ อืม จะดีไหม นี่นะอ่ะ ช่องนี้แล้วกัน เอากันนะเอา ไม่เกี่ยวในในขอบปากอยู่ เออเต็มปากอยู่ ครับผม เอาไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆเอาตัว ขอบปาก ขอบปากเอาเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหขอบปากเลย โอ้โห โอ้ยตายละ หลอนเลยมา <laughs> ไม่โดนตัว กัดมากัดตามมากัดใกล้ๆเลย
เดี๋ยวผมมาใช้ spin อย่างเงี้ย ถ้าโดยปกติถ้าแบบเรายกกระดี่เงี้ยถ้าเป็น bait มันจะดีกว่าไหมฮะ
เหมือนกันครับเหมือนกันแต่ว่าเบสมันจะมือเดียวไงมันจะสบายหน่อย
ความคล่องตัวมัน
คล่องตัวดีกว่าเออมือเดียว สปินมันจะสองมือมันจะนี่กว่า แต่ว่าระยะการ
ความถนัด
การตีสปินถ้าระยะบ่อยใกล้บ่อยอย่างเงี้ยก็พอสเบสได้อยู่ถ้าบ่อยไกลโอ้โหไม่ไหวต้องต้องสปินอย่างเดียว
อ๋อ
ที่เราตีไม่ถึงจุด ยกยกดียังไงช่างมันนี่ปลามันไม่เอาแต่ถ้าตีถึงจุดอะยกยังไงก็ได้เดี๋ยวก็โดน อืมโดน
อยู่ที่ความถนัดตอนนั้นนะ
ใช่ครับเท่านั้น
เห็นมัน
นี่ผมก็ใช้เบสบ้างอะไรบ้างบางทีแต่ถ้าบ่อใหญ่ก็ใช้สปินคันนี้ ขึ้นมา เข้าฝูงเลยนะ ป่าเว้ยนึกว่านึกว่าพัน <laughs> ผมนึกว่าพันก่อนนะนบอ่ะตอนแรก ครับผมครับ ตอนแรกนึกว่าพัน เออ มากัน มากัน โอ้โหแรงปลามันแรงจริง โอ้โหหลังแผลเลยหลังอ้วนเลย แมบโอเคครับผมขอบคุณครับ แต่แป๊บนะแป๊บนะ อ่ะกอตึงเลยครับผม ไปเลย โอ้โหดูเพดานบนเลยทะลุเลย มา นี่ จี ที ยิกล้วนนะสีดำนะดำเกตวันนี้ เพดานบนเลย มานี่ โอเคครับตัวที่ห้ามาละตัวที่ห้า
ตายแล้วอย่างเงี้ยไปทำคนอื่นเขาไม่อะไรปิ้นขาดไปเหรอฮะเราอ่ะ ฮะ
เอาเอาเอาอีกอะ เฮ้ยใกล้ๆเลย มาครับนาลานะนี่มาละ เส้นกันแลนนะวันนี้
แม่งคันแทบหลุดมือ เห็นละเห็นละ เห็นป่ะขาวเลยเมื่อกี้
ไปไปไปเอากระแลนดีกว่า
มามา นี่มานี่
ที่แรกนึกว่ากระดี
แม่งคันแทบหลุดมือเลยไอ้ห่า
ใกล้ยังนาลาน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวช็อตเอง
โอเคครับนี่นะนาลานมาถ่ายไว้ก่อนอืม ไม่มีอะไรลงกันเนี่ย
อ่าไม่มีอะไรลงอีกอ่าได้ได้ การแลนครับการแลนอะไรนะยิกยิกรัว
ยิกด้วย
เออ
ดำนะนี่
จริง
ไม้เดียวรู้เรื่อง
สีดำสีดำ ยิกยิกรัว อ่าถ่ายไปถ่ายไป
มาแล้วมาแล้ว อ่ะ มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
ขึ้นยัง
ยัง
เร็วดิคนอื่นจะตก
โอ้ยหอย
ดูหัวด้วยหนักเท่าไหร่เดี๋ยว ดูปลาลอยปลาจมหรือเนี่ย
ร้อย
หัวอะไร
ก็เมื่อกี้ตัวเองก็หยิบมาดูแล้วอ่ะ
ไม่ได้หยิบ
เรียบร้อยมุมปากเรียบร้อยอย่างเงี้ย
นี่อ่ะดูซิกินอะไรอ่า
มา นี่นั่นหลานนะ
ดูซิดูซิ
โอ้โหสุดยอดเลย
แค่แค่ศูนย์เก้า
โอ้โห นี่
ใช่ปะศูนย์เก้าหรือหนึ่งสี่
นี่ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่ถ้าหนึ่งสี่ก็ตรง
นี่ครับผมหัวเบานะวันนี้โอเคครับผม
เบาเบา หนึ่งจุดสี่
ว่าแล้วกินหัวเบามันลอยปลามันลอยแต่เช้าแล้ว
สองคนเลยเนี่ย นี่คนหนึ่งเอาตะเกียบมา โอ้โหเมื่อกี้ก็ไม่อยู่เนี่ยเราเก็บหมดแล้วเนี่ยสองตัว
พี่ทำไงอ่ะ
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ถ้าเราไม่โดนเนี่ยเก็บไปแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ย ตาย
ปลานิลลอย นี่ไง นี่ไงโอ้โห รอตั้งนาน
เอาถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับผม
โอ้โหกระโดดเป็นลิงเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย มึงยังระเบิดแล้วมึง
วันนะครับผม
นี่ ทะเลาะกันบ้านเราเนี่ย
ขอลอกเลยนะครับผม <laughs> ขอขอลอกเลยนะ โดดแล้ว
ซ้ายซ้ายขวาครับขวาขวาขวา
เขาขึ้นแล้วเราขึ้นบ้างดิ
เออนั่นสิ
รอตั้งนานมาเจอหลุมนั่นหลานเอง
นี่
ถ้ามีคนเปิดซิงไปตามไม่ได้แหละ
เอาเอาเอาล่มมาเลยได้
ถ้ามีเด็กนี่ต้องให้หลานเปิดนะ
ไม่ได้
ตายดิไม่ได้กูละ
อันนี้อันนี้ไม่ยอม
โอ้ตายหาพอดี
ไม่ยอมนะ
อืมแม่แม่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวคนอื่นเขารู้
ส่งเลยนี่
ส่งดิเมื่อกี้ยืดไปแล้วนะ โอ้ยหา
ตั้งใจปะเนี่ย
มันนู่นเขาเขาไม่ดึงมาเองเมื่อกี้ โอ้มันจะวิ่งไปไหน
โอ้ปลาจะวิ่งออกข้างเลยนะวิ่งออกหนี มันเห็นไง
โอ้ย โอเคโอเค
มาลอกกันบ้านน้าหลานนะวันนี้
กันบ้านเราแล้ว
นี่เนี่ยมิดคอยนะนู่นน่ะส่ง
เรามาตัดตกไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ส่งยาวเลยนะได้เก็ตนะเมื่อกี้ นะหลุดแล้วนะไม่มีไม่ไม่มีแรงเลยเลยกัด
ใช่ไงถ้าเมื่อกี้สายหย่อนติดไง
นี่ครับผมสีดำนะหัวหนึ่งจุดสี่ โอเคหัวเบาๆเลยวันนี้ กินหัวเบาเลย ปกติเรากินหัวหนักอย่างเดียว
มาลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเลย
มาลอกกันบ้านไง
ครับผมวันนี้ผมก็ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับวันนี้ก็ไม่รอดครับขาดอีกหนึ่งตัวหาไม่ได้ครับวันนี้ ก็หายากครับ เหนื่อย <laughs> วันนี้เจอฝนนะครับนี่ฝนลงเม็ดแล้วครับเนี่ยตกหนักเลยฝน ช่วงนี้ก็ตกยากหน่อยนะครับหน้าฝนเนาะ นี่ครับ บางทีน้ำก็ยังปรับสภาพ ยังไม่ได้ครับเพราะว่าเจอน้ำฝนเข้ามานะ ฝนตกหนักมากครับเมื่อวานหนักจริงๆวันนี้ทางเละหมดเลยครับเนี่ย ก็เหนื่อยครับผม ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอาไว้แก้ตัวใหม่ครับโอกาสหน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ